วันหนึ่งคืนที่เพชรบุรีไปเลยนี้จะมาเป็นถ่าย vlog 2วัน1คืนที่
เพชรบุรี
เอ๊ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ
สองทุ่มสามนาที แล้วก็รอยาว
รอยาวรอยาวรออีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงเดี๋ยวจะไปแล้ว
ใช่
หัวใจรอไม่ไหว
ตื่นเต้น
ใจลอยไปอยู่ใจลอยไปอยู่เพชรบุรีแล้ว ใจมันไม่อยู่นี่ แต่ตัวอยู่นี่ใจไปนู่น
แต่ ไปนู่นแล้ว
อยากเห็นมากที่นั่นเป็นยังไง
คือไม่มีอะไรเหมือนไม่มีอะไรจะพูด
ตัดเถอะตัดตัว
ไม่อยากที่จะตัดดิ คือแบบ แต่รอตอนนี้ รอรถมาแต่จะอัปเดตอีกรอบหนึ่งขอไปก่อน จะไปนั่งรอคนอื่นชิวๆนะ บ๊ายบายตอนนี้รถมาแล้ว
ตอนนี้เป็นเวลา4:36
4 ทุ่มรถมาแล้วเดี๋ยวรอดูว่ารถจะออกกี่โมงแต่ตอนนี้เรา เศร้าว่ะ น้องจ๋าไม่ได้อยู่ข้างเราเรานั่งกันสองคนเนี่ย
ไปไหนก็ไม่รู้
บรรยากาศดูบรรยากาศดูบรรยากาศคน
นั่งตรงนี้
บรรยากาศว่าไหน เดี๋ยวรอดูน้องจ๋าก่อนมีบรรยากาศมีแค่นี้เอง ตอนนี้ม.2กับม.3ขึ้นมาครูยังไม่ขึ้นมาเลย แอร์เย็นมากเนี่ยโอ้โหเป่าหัวเป่าหัวฉ่ำเลย เดี๋ยวรอเดี๋ยวจะอัปเดตต่อเรื่อยๆเดี๋ยวไปก่อนนี่กี่โมงครับ
6:14
มาแวะปั๊มที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
เดี๋ยวเขาปล่อยหลง ตอนนี้มาแวะเซเว่นล้างหน้าแปรงฟันกันหมดทุกคนไหนลองซื้อกินสิ ขนาดปิดยังเหม็นน่ะ
โอ๊ย
จะซื้ออะไรไหมครับเนี่ย
ซื้อของกิน
มาเดี๋ยวเป็นตากล้องให้
หิวข้าว
กลับกล้องไม่ได้ ซื้ออะไรไหมคะ ซื้ออะไรไหมคะน้องจ๋า
ซื้ออยู่ค่ะ
งั้นขอตัวไปซื้อของก่อนถึง
เขาวัง
เดี๋ยวเป็นตากล้องให้นะครับ Kiww รับบทเป็นตากล้อง
ตอนนี้เราก็ถึงเขาวังแล้วเราก็รอขึ้นรถรางไฟฟ้า
นู่นรถรางไฟฟ้าอยู่ไหนเดี๋ยวพาไปดูนะ เดี๋ยวไปดูกัน
เจอแต่
รังแยกไง
ไม่
มองไม่เห็นละ
นี่เราก็มีร้านอะไรเยอะแยะเลย
มีชุดไทยด้วย
คือตอนนี้กำลังจะขึ้นแล้วเนี่ยโอ้โหมา พร้อมขึ้นแล้ว
กลัวฉันกลัวค่ะฉันกลัวอ้วก
ตอนนี้กลัวเมานะคะกลัวเมา
จะเมาไหมคะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวตัด ตอนนี้เวลาขึ้นนะรถตอนยังไม่เปิดเขาบอกเปิด8:30ตอนนี้กี่โมงเนี่ย
ตอนนี้11
8:11แล้วเนี่ย
เหลืออีก 29 นาทีนะทุกคน
เดี๋ยวต้องรอก่อน
ไม่ใช่อีก 19 นาทีสิ
เฮ้ยบอกเลขผิดปะเนี่ย แต่เดี๋ยวจะตัดไปตอนขึ้นนะครับ
เราจะไปขึ้นรถราง
นี่ตอนนี้มาแล้วอูรถล่างมาแล้วรถล่างมาแล้วเห็นไหมเนี่ย โอ้ รถล่างมาแล้ว ตื่นเต้นมาก เดี๋ยวรอดูก่อนนี่ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว เห็นกันไหม นี่กำลังขึ้น เอาขึ้นเลย ได้ไหม
ไม่เกี่ยวร้องไห้อ่ะ ทำไมเขาไม่ขึ้นดีๆวะต้องขึ้นด้วยอ่ะ
ไว้
กูนั่งไหนคิวจะไปนั่งตรงนี้
เจ็บ
ปากแตกเลยอ่ะ
เรียบร้อย
ถ่ายคลิปความเสียวเหรอ
ถ่ายวอล์ก
แตกนะครับตอนขึ้นมาแตกครับ
ว้า
ชี้ดู ตอนนี้เรา
เดี๋ยวจะมาขึ้นไปแล้ว รอก่อน
ทีมรถถ่ายไหมเนี่ย
ก็
ไม่ถ่ายหมด
คุณน้ำ
ขึ้นแล้วกำลังขึ้นแล้ว
แม่มึงมาว่าแม่มึงขับรถไฟไปรถไฟมันยาว
ไปยาวอ่อนนะครับ
นี่อยู่รถรางแล้วผมไปแล้วผมไปแล้วแต่ขาลุงอาจจะไม่เฉย
เสียวที่สุดในโลก
อยากโดดลงไปวะเดี๋ยวขอจิกโฟโต้
น้องแม็กรู้สึกไงครับน้องแม็ก
เสียวมาก
เสียวมากค่ะ
ตอนนี้อยู่กันสองคนน้องจ่าขึ้นไปก่อนแล้วเนี่ยโอ้โหทิ้งกัน
รู้สึกไงครับ เสียวเสียว
เสียวอ่ะ เสียวอ่ะ เสียว
เลยลือเสียวเลยลือ
เสียวอ่ะเสียวอ่ะ
อีพวกปัญญาอ่อนฮะ
มันตกอ่ะแล้วถ้าคุณตกมัน
ดีไซน์แผ่นกล้องไว้ทั่วไปเลย
ว้าวโอ้ my god
จะถ่ายถ่าย ถ่ายหน้าใครก็หลังถ่ายไป ถ่ายแม่งหมดเลย
จะเลยเอวาบอกผมเท่ แต่ผมไม่ได้เท่อย่างเดียว
ไม่เสียว
เท่ระเบิดโคตร easy อ่ะ
โคตรชิว
เสียวเหรอเเท่ดีมั้ง
เ
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
โอ้โหน่ากลัว
แอะคนพ่อคนแม่สูงจัง
เอ๊ะ
กูยังสูงถึงแล้ว ถึงแล้ววายเร็วจัง
ลงขวาไม่ได้เหรอ อยากลงขวา
เฉยๆปกติแบบ
เฉยๆเด็กน้อยคนทำลาง
น่ากลัวอยู่นะทำเป็นเล่น
คนทำรังขยันทำ
อยากกระโดดไหมวะ
Kiww มันติดอยู่ไหมเนี่ยถ่ายอ่ะ
ถ่ายวอลพี่ถ่ายวอล
น้องรอให้รถจอดก่อนนะคะ
ไม่ใช่
โอ้ถึงแล้ว
คือว่าไม่มีคนมาด้วย
เก็บบัตรไว้ใช้ตอนลงนะ เดี๋ยวรอรถจอดก่อนแล้วลงทางซ้ายมือ
ไม่รู้ก็ไม่ได้ลงแม่อย่างเงี้ย
เดินไง walk walk
ขึ้นมา
ให้จอดก่อนนะ
ไม่ขึ้นมาหูอื้อวะ ให้จอดก่อนมึงจะทะลึ่งลงกันนะเขาบอก
ไปได้เลยค่ะด้านซ้ายเลย
ถึงแล้ว
เขา
มาลงก่อน
คนนั้นมันไหน
น้องแม็ก มาถึงแล้ว
เราถึงแล้วน่ากลัว
เห็นถ่ายป้ายดิ ระวังโดน
ไป
เขาเปิด
แต่ขอ
ทุก
ตอนนี้
คนเราก็ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาอยู่ถึงพระราชวังแล้ว เดี๋ยว กำลังจะขึ้นไปบนพระราชวังเนี่ย กำลังขึ้นบันไดก่อน
จะไปที่ เดี๋ยวดูแป๊บ ขึ้นไปเบอร์15ใช่ไหม ไม่ใช่5ไงพระที่นั่ง
เดินห่างมองไม่เห็น มา ถึงแล้ว เดี๋ยวคือในพระราชวังอะเขาไม่ให้ถ่ายรูป เราจะปิดไปแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยว มาถ่ายแล้ว
นี่ทุกคนเราก็อยู่กันที่จุดชมวิวเดี๋ยวตรง
ดูพระเจดีย์ดิสวยมากวิวคือแบบ
แต่พี่เอ็มเยอะมากเหมือนกันนะ
ใช่ อากาศออกจะร้อนหน่อย
แมลงผู้
อุ้ย มองไม่เห็นว่ะ คืออยากสัมภาษณ์ความรู้สึกแบบเข้าไปข้างในอะ
สวยมาก สวยมากแต่เขาไม่ให้ถ่าย
เดี๋ยวภาพออกมาให้ดูไม่ได้ ก็มีแค่ภาพวิวข้างนอกแหละให้ดูได้แหละสวย นี่เป็นหอดูดาวนะ
ขึ้นไปได้นี่คือหอดูดาว
ใช่
หอดูดาวคือเข้าขึ้นได้ใช่ไหม ได้แหละ
ไป เดี๋ยวสถานที่ต่อไปคืออะไร
สถานที่ต่อไป
ที่เราจะไปคือที่ไหน
ที่ไปจากเนี่ยเหรอ
ใช่
เราก็จะไปชะอำกันทุกคน
ใช่อ่ะเดี๋ยว
ไปทะเลค่ะ
ก็คือเดี๋ยวขอตัดไปก่อนเลยแต่ไปถึงชะอำปุ๊บจะมาถ่ายอีกรอบนึงนี่มาถึงที่หาดชะอำแล้วนะ
ดีใจมาก
รอตั้งนานอู้หูมาเล่นน้ำทะเลแล้วนี่น้ำทะเลเย็นๆลมแรงมาก เป็นไงคือจะไปเล่นน้ำยัง
จะไปแล้วเนี่ย
ไม่จะไปเล่นมาแล้ว ถ้าไม่เรียกให้กลับมาถ้าไม่เรียกให้กลับมาถ่ายก็ยังไม่มา
ล้มไปเมื่อกี้
แต่งั้นล้มงั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปเล่นน้ำกันก่อนนะครับบ๊ายบาย
คนวันนี้เรามาถึงแล้วตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 2:23 นาทีเราก็ถึงแล้วนะทุกคน
คือ
พักแล้ว
คือสวยมาก
ที่พักคือดีมากอ่ะ มีทั้งโต๊ะพูลสระว่ายน้ำ
ว้าว ว้าว
คือดี แอร์ก็เย็นว่ะ เลิศเลิศเลิศ
เป็นใช่ไหม
ยังไงต่อ ก็แต่ตอนนี้จะตัดไปตอนกลางคืนก็ได้ เดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมอีกเดี๋ยวเอาตัดไปเลย
ชูมือขวาขึ้น เออหน้าไป รู้ว่าชูมือขวาขึ้นนะคุณนะ เออ ได้กลับเข้าไป ใจพอแล้วพอแล้วเสร็จแล้วอ่ะพอ เอาที่จะปล่อยถ้าทำถูกใจ
ทีละคนทีละคนทีละคน
นี้ดิ ขอท่าแจ่มๆเลยจะให้เข้าที่ เอาท่าอื่นไม่ได้ขอท่าอื่นแจ่ม
ของใครอะกินบ้างดิ
เปรียบแล้วโอ้
ใครแจ่มแบบเมื่อกี้ไม่เข้า
เขาเปรียบเลย
เร็วเร็ว
เอาที่มาเป็นแจ่มเพื่อเพียงไม่มา
เร็วเร็ว
เดี๋ยวเปลี่ยนให้
เดี๋ยวให้โดด สแกนได้ไหม สแกนเหรออยากสแกนอยากสแกน อ่ะโฆษณาใช่ไหม อ่ะเร็วจะได้เข้าจะได้ไปเล่นไงไปรู้จักด้วย
สแกนยังไงสแกน
เอาท่าแบบแจ่ม
ไม่มีครับ
เอาเลยใครทำเสร็จได้เข้าก่อน ใครทำก่อนเข้าก่อน เร็ว เอาดิ อา twerk ก็ได้อา twerk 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 เออแค่นี้แหละ
ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะโอ้โหเสียดายมากเลย คือลืมถ่ายจริงๆ ก็คือที่จะต้องถ่ายใช่ไหม คือมันเป็นณศรัทธา ก็คือเป็นอุทยานของหุ่นขี้ผึ้ง ไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวจะให้ดูเป็นรูปบรรยากาศแทนนะ มาถึงตลาดน้ำวังพญา เอ้ยลำพญา วังพญาลำพญาแล้ว เป็นไง ไปซื้ออะไรกินกันยัง
สวัสดีแต่ยังไม่ได้ซื้ออะไรกินเลยของเยอะจัด
ของ
เยอะจัดที่แปลว่า
ของเยอะ
เยอะมาก เดี๋ยวจะไปพาไปยังมองเห็นจะพาไปดูวิวน้ำกัน ขอไปนะครับ
น้ำดื่มกาแฟโค้กเย็นๆมีนะคะ
เป็นไง ตอนนี้กี่ ใช่ มีของเต็มเลย นี่ ตลาดสองข้างทางมีแต่ของน่าอีท โห ตรงนี้คือแบบดีมาก เป็นดูดิ คือแบบ
ฝนไม่ได้ตกนะ
ฝนไม่ได้ตกแต่เหมือนจะเป็นน้ำอะไรตกไม่รู้ ตอนนี้กี่โมงแล้วอะลองดูสิ
ตอนนี้
เฮ้ยตอนนี้บ่าย 3:22ครูบอกว่าให้เวลาถึง 4:30แต่จะขอไปหาอะไรกินกันก่อนไปปิด
นอนทั้งวัน
เราจะกลับโรงเรียนแล้วนะ
ก็จบไปแล้วนะสำหรับ vlog 2วัน 1 คืนที่เพชรบุรีก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปที่พวกเราตัดมาให้ดูนะ ขอบคุณทุกๆคนเลยที่ดูมาจนจบคลิปนะ